วันนี้โชคดีมากท่านอาจารย์สงวนมั่งมูล ก็ให้เกียรติให้ผมเป็นนายแบบอาจารย์คงจะต้องพิจารณาด้วยความ
หัวใจ ของผมนั้นมันสีครามอยากบอกคนงามสีครามเป็นส
จริงใจเข้มข้นจริงจังแล้วก็ลึกซึ้งที่สุดจากดวงจิตแล้วแหละว่าแถวนี้ผมหล่อที่สุด
ีสกล หากใครเยี่ยมเยือนแล้วจะสุขใจ
ผมก็เลย
ประมาณนั้นนะครับ
ล้น
ดีใจมากเพราะว่าการที่จะ
สีเมืองสกล
มีการมาวาดรูป
นั้นคือสีคราม
ให้เป็นที่ระลึกไม่ใช่ของที่จะทำกันได้ง่ายๆนะครับ
หัวใจของผมนั้นมันสีครามอยากบอกคนงามสีครามนั้นอยู่วางใจ
หลังจากนั่งให้อาจารย์สเก็ตภาพใช้เวลาอยู่ประมาณ3 นาที
คิดถึงคนดี
ภาพสเก็ตก็เรียบร้อยคราวนี้อาจารย์ก็
อยากร่วมชีวีกับสามวัย
มาลงสีน้ำนะครับ
คิดถึงด้วยใจ อยากให้มาเยี่ยมสกล
สีน้ำเนี่ยบอกตรงๆนะครับ ในชีวิตนี้
สีการปราบเซียน
วาดไม่เป็นสำหรับผมแล้ว
ครามเอ๋ยครามงามอยู่ในใจจิตดังเนรมิตจากเทพเบื้อง
แล้วเอกลักษณ์ของเขาคือสีปราบเซียนครับ ใครที่ว่าวาดรูปศิลป์มาเจอสีน้ำมาพาเลยครับ
สีน้ำเนี่ยมันเป็นอะไรที่ลึกลับมากนะครับ
บน ครามฟ้าครามดินทวิน
เขาเรียกว่าสีปราบ
คือ
มวลชนหัวใจเปี่ยม
เซียน
มองดูแล้วดูเหมือนมันจะเป็นอะไรที่
ล้นหัวใจสี ครามหัวใจของผมนั้นมันส
ไม่เหมือนดังที่ใจเราคิดอะเราอยากให้มันเป็นสีหนึ่งมันก็ไหลไปเป็นสีอื่นอย่างนี้นะครับ
ีครามอยากบอกคนงามสีครามเป็นสีสกล
ใช่ครับ
น้องหานภูพานสำราญดังต้องมน ทวยเทพจงดลหน้ามนยอมใจสีคราม ครามเอ๋ยครามงามอยู่ในใจจิตดังเนรมิตจากเทพเบื้องบน ครามฟ้าครามดินทวินมวลชนหัวใจเปี่ยมล้นหัวใจสีคราม หัวใจของผมนั้นมันส
ถ้าว่าไป น่าจะโอเคนะวันนี้วันที่19เนาะ
ีครามอยากบอกคนงามสีครามเป็นสีสกล
ครับ
น้องหานภูพานสำราญดังต้องมน ทวยเทพจงดลหน้ามนยอมใจส
ท่านผู้ชมที่เคารพครับท่านอาจารย์สงวนมั่งมูล
ี
ให้เกียรติในการสเก็ตรูปแล้วก็ลงสีน้ำให้อย่างทันด่วนรวมเวลาประมาณ 6-7 นาที เสร็จแล้วรูปหนึ่งซึ่ง มีคุณค่าทางจิตใจมากรูปนี้ผมจะต้องไปใส่กรอบ ไว้แล้วก็วันนี้เป็นวันที่19บ้านเลขที่ผม193บ้านเลขที่ที่นาแกบ้านเลขที่
อ่า
19และก็วันนี้เป็นวันพระ เป็นวันสำคัญเป็นวันพระ
อนุโมทนา
แล้วก็วันอีควินอกก็จะถึงแล้วก็ขอบคุณท่านอาจารย์สงวนมากครับที่
สิ่งดีๆมันเกิดขึ้น
ครับมอบสิ่งที่ดีๆให้กับชีวิตครับ เงินทองซื้อไม่ได้ครับ แต่น้ำใจได้ล้นเหลือยิ่งกว่าน้ำหนองหานคาน จะได้มาช่วยกันพัฒนาบ้านเมืองครับ อายุพวกเราก็ค่อนไป 60 แล้วครับ ก็มีเวลาอยู่ในโลกอีกประมาณถ้าอายุยืนก็อีก10,000 วัน ก็ถือว่าบุญนะครับ แต่มันจะถึงหรือไม่ถึงไม่รู้ แต่ว่าทุกวันเราจะทำดีต่อกันต่อบ้านต่อเมืองสกลนครบ้านเฮาขอบคุณท่านอาจารย์สงวนอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ
พออยู่ครับพออยู่ พออยู่
โอ้ สุดยอดสุดยอด
อยากบอกคนงามสีครามนั้นอยู่วางใจ
มีลีลา เนาะ มีลีลา